เรามาเลือกแผ่นป้ายเพื่อดูกันว่าใครจะเจอกับใครเป็นคู่แรกนะครับ
คู่แรกนะเลือกหนึ่งแผ่นป้ายให้พี่หอมเลือก
อะไรดี
โอเค
เลือก Air X ค่ะ
แอร์ X มามาดู Air X
เฮ้ยพี่ ไม่แน่นะ ตัวแม่อาจจะตายตั้งแต่หัววันเลยก็ได้ไม่รู้นะค้รับ
โอ ย
ดูนะครับว่าคุณตั๊กจะเจอกับใครนะครับมีอีกแปดแผ่นป้ายจากฝั่งผมนะครับเริ่มจากยาน้ำแก้ไอโยคีนมข้นหวานตราพาเลตบาร์บีคิวพลาซ่ากล้องวงจรปิดฟูจิเทล
เอาแล้วเว้ย
วีโว วี ไนน์ นมเปรี้ยวดีไลท์หมอมวลชนและเตาแก๊สลักกี้เฟลมครับคุณหอมเลือกเช่นกันครับอะไรครับ
อ่ามา อะไรดิ
โอเค หอมเลือก
ยาน้ำแก้ไอโยคีค่ะ
ยาน้ำแก้ไอโยคี มาดูกันตัก
ดีใจอะไร
ไม่หลังบวยแล้ว
นี่เหมือนเหมือนฟุตบอลโลกสายแข็งมาเจอสายแข็ง
สายแข็งเจอสายแข็ง
เออ
ขอเชียร์พี่อลิสคริสตันพี่อลิสคริสตันครับ
โอ้หลายคนจริง
ดีใจมากอยากเห็นเห็ดเผาะกับเหี่ยวฟ้าเห็ดเผาะกับเหี่ยวฟ้าแข่ง
มามา
สายแข็งทั้งคู่นะ
เฮ้ยผมบอกเลยนะพี่
สายแข็งนะ
คุณรู้ไหมทำไมเขาดีใจ
ดีใจไหม
อย่างน้อยฉันไม่ตายคนแรกมันต้องมีใครตายสักคนหนึ่งก่อน ตายแน่ๆหนึ่งคนอ่ะ
ใครจะแพ้ชนะผมเชื่อว่ามอบความสุขคืนอะไรกับท่านผู้ชม
โอเคเอา
อ่าอย่าอย่าออกตัวอย่างนี้
ไม่ใช่
โอเคเอางี้ดีกว่ารอบนี้นะถ้าชนะจะเลือกใคร
เลือกอีหอมอีหอมอีหอม
ไม่ได้เขาเป็นแชมป์
กติกาเลยไม่ได้ฟังกติกาเลย
ไม่ได้ต้องเลือกอีกสี่คนถ้าคุณชนะจะเลือกใคร
พูดให้มันระแวงไว้ก่อน
เอาจริงๆเลยนะ
เออเอา
อ่า
ฝันไส้มากเลย
คือ
<laughs> อีเบนอีเบน
เธอฉันเชียร์เธอนะป่าต๊อบป่าต๊อบ
คุณสมจิต
ครับ
ถ้าคุณผ่านคุณตาได้ถ้าคุณชนะนะครับคุณจะเลือกใครสี่คนนี้
ครั้งก่อนคุณอนุวัฒน์เลือกผม
อ่า
ครั้งนี้ผมมีโอกาสเลือกผมก็เลือกคุณอนุวัฒน์คุณอนุวัฒน์ครับ
อนุวัฒน์
ให้ระแวงไว้ก่อน
แฝงไว้ก่อน
ให้ระแวงไว้ก่อน
แต่คู่นี้ยังไม่รู้ว่าใครจะชนะหอมคิดว่า
อนุวัฒน์เดี๋ยวเตรียมตัวออกเลยตาต่อไปอ่ะ
โอ้โหมันคิดว่าแกแพ้เฮ้ยไอ้หอมมันคิดว่าแกแพ้ ไอ้หอมมันคิดว่าแกแพ้
คุณก้องครับคุณคิดว่าคู่นี้ใครได้เปรียบเสียเปรียบ
ก็ ไม่ชอบพี่ตักไม่ชอบพี่ตัก
โอเค แยกคู่นี้ใครได้เปรียบเสียเปรียบ
จริง ๆ คู่นี้ไม่น่าเจอกัน เหมือนสเปนกับโปรตุเกสที่เจอกัน มันไม่น่าเจอกัน มันอยู่สายเดียวกัน
ใครเป็นสเปนใครเป็นโปรตุเกส
ประสบการณ์อยู่ที่คุณตั๊ก
แล้วฝั่ง
เพราะว่าเราช่ำชองเราช่ำชอง
ให้ตอบว่าใครสเปนใครโปรตุเกส
ผิดคุณตั๊กโปรตุเกสครับคุณตั๊กโปรตุเกสครับมีโรเป็นโรนัลโดเป็นโรนัลโด
ตั๊กยังกันโร
เป็นโรนัลโด
เหมือนแม่ตวาดลูกยังไงไม่รู้
โอเคคู่นี้เรามีศิลปินต้นฉบับ
ต้นฉบับเขาพูดถึงด้วยนะ ต้นฉบับมีกำลังใจมาให้
สวัสดีนะคะแฟนๆรายการของกิ๊กดู๋สงครามเพลงจำพี่ผู้ได้ไหมคะพี่ผู้อัญชลีจุงกุลิกิจ <laughs> ดีใจมากเลยที่วันนี้น้องตั๊กเขามาเลือกเพลงพี่ใช่ไหมพี่ก็อยากจะแนะนำน้องตั๊กนะคะว่าน้องตั๊กเป็นคนที่มีเสียงใหญ่และกว้าง รูปร่างก็มีอะไรสองเท่ากว่าพี่เพราะฉะนั้นใช้ทุกส่วนของที่มีมากกว่าพี่เนี่ยเต็มที่เลย เพลงนี้มันจะเป็นผู้หญิงที่ดูเหมือนแกร่งแต่ข้างในเปราะบางมากเปราะบางมาก อารมณ์ความรู้สึกเจ็บปวดต้องหาใครสักคนหนึ่งเป็นหนึ่งเดียวของใครบางคนเนี่ยตั๊กสบายอยู่แล้วทำไปเลยน้องหนึ่งเดียวคนนี้พี่จะลุ้นอยู่ชนะแน่เลย
อ่าชนะแน่เลย
เมฆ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 
มีหมายไทยด้วย
สวัสดีครับ พี่สมจิตจงจอหอ คิดจังไหนจังอยากเลียนเสียงไหมไทยหัวใจศิลป์ โอ้ ยากเด้อยากเด้อ <laughs> เอาว่าเป็นหยังสิยากสิง่ายจังใดไม่ลองไม่รู้นะครับ จังใดก็ขอให้โชคดีได้เป็นแชมป์คว้าชัยให้ได้สำหรับวันนี้ ขอให้โชคดีเด้อสมจิตจงจอหอสู้ๆ
คุณตั้งอ่ะร้องหนึ่งเดียวคนนี้ไหม
หนึ่งเดียวคนนี้
หนึ่งเดียวคนนี้
เพลงนี่ดังมาก
โอเคเจ๊คุณร้องเพลงไหน
ร้องเพลงผัวสำรองครับ
ให้พี่เขาร้องก่อนนะ
ให้พี่ร้องก่อน
พี่อะไรนะพี่อะไรนะคุณเบน
อ้อสุธิสาอ้อสุธิสาไง
นั่งนึกไปเรื่อยนะนั่งนึกไปเรื่อย
ช่วยนึกหน่อยสิหมดแล้วเนี่ย
เอาให้ครบ
พร้อมเลยนะหนึ่งเดียวคนนี้ครับเชิญ
จากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี้
เฮ้ยไม่แน่เว้ย ตั๊กไม่แน่แล้วเว้ย ไม่แน่แล้วเว้ย
ไม่ดีนะ
โอ้โหเลือกยาก
เลือกยากเลย
เลือกยาก
ร้องดีทั้งคู่เลยอะ
เลือกยาก
เอาละ
มา มา
เดี๋ยวดู
อยากเห็นภาพนี้ อยากเห็นภาพนี้
เอาละครับ เอ
มีติดทั้งคู่ครับ
เอหรือบี
สลัดให้พอพี่สลัดให้พอ
กูโดนแป้งแล้วแป้ง
แต่สมจิตเมื่อกี้ไม่กลัวเลย
ไม่กลัวฮะ
ตากลัวเห็นเห็นเลย
คนที่ไม่เลือกคุณ
ใคร
ซานิซานิ เอาโอเคเอา
คือที่จริงพี่ตั๊กร้องร้องดีและร้องเหมือนมีมีสไตล์การร้องขาดขาดแบบพี่ปุ๊ด้วย แต่ว่าฝั่งนู้นเนี่ยเขาพยายามมากคือคือทุกอันทุกท่อน
ให้เขาพูดสิ
ยืนเป็นผู้แข่งขันครับ
อย่าไปเถียงเขาสี่หนึ่งอย่าไปเถียงเขานี่ยังไม่เถียงใครเลย
แล้วจังหวะที่เขามีมีมีดึงช่วงร้องเอื้อนเขามีถอยหลังสกรูถอยหลัง
สกรูถอยหลัง
คือมันเป็นท่าของไหมไทยจริง
ๆก่อนอื่นหนูต้องชื่นชมในความเต็มที่ก่อนตอนแรกเหมือนแข่งกันเล่นๆนี่แบบเอาเป็นเอาตายเอาจริงเอาจังมากถึงเนื้อเสียงของพี่ตั๊กจะเป็นเอกลักษณ์ซึ่งเป็นใครไม่ได้เลยแต่ก็เก็บลูกความเป็นพี่ปุ๊อัญชลีมาได้เรียกว่าครบ
ก่อนแข่งเนี่ยผมให้ชมพูเต็งหนึ่งตั๊กเต็งสองสมจิตเต็งสามแล้วก็ที่เหลือก็อะไรก็ไม่ทราบนะครับสามคนนั้นนะครับ ไม่ใช่แชมป์ไม่เกี่ยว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 แชมป์
เราอยู่ที่ทำงานเดียวกันนะคะ
นั่นแหละ
เราอาชีพเดียวกันนะผา
เอาโลกแห่งความเป็นจริงเอาโลกแห่งความเป็นจริง ของคุณตั๊กเนี่ยฮะเสียงเขาหนีตัวเองได้ พอสมควร
เพราะสัญญาเขาจะไม่หนีตัวเองไปไหนอีกเหมือนกัน
สมจิตความทุ่มเทนั้นเกินร้อยแต่ว่าเสียงหนาไปนิดนึงกว่าไหมไทยแต่ว่าลีลานั้นได้เลยแพ้ตรงเสียงนิดเดียวนิดเดียวจริงๆ
ก่อนจะเป็นพี่ตั๊กขอบอกพี่สมจิตนิดนึงว่าพี่สุดยอดมากเลยอ่ะประทับใจมากในความเก่งกระตุกของพี่นะฮะ
ท่าเต้นเขาอ่ะ
โอ้โหสุดยอดมากส่วนพี่ตั๊กเนี่ยเหตุผลที่ได้คืออย่างที่บอกว่าหนีตัวเองยากมากใช่แต่ว่าพี่ตั๊กสามารถทำออกมาได้แบบหนักแน่นหนักหน่วงดูเป็นล็อกเกอร์สาวจริงๆต้องบอกว่าโอ้โหนักร้องรุ่นขนาดเนี้ยรุ่นขนาดเนี้ยเรื่องของการออกลายเนี่ย หมายถึงรุ่นปรมาจารย์เลยเรื่องการออกลายเนี่ยสุดยอดมากขนาดนั่งอยู่ตรงนี้ยังเห็นลายที่พี่ตั๊กออกมาตามก้นตามพุงตาม
ขาลายอันนั้นขาลาย
ครับ
รายการร้องเพลงใช่ไหม
ครับเรื่องรายการร้องเพลงครับโอ้โหเยี่ยมมากครับ
ได้นะ
ดีใจที่ได้มีโอกาสเห็นพี่ตั๊กแบบนี้ครับเป็นนักร้องที่ร้องเพลงได้มหึมา มหึมา มหึมามากเลยครับผม
เอาละคุณก้องเฮ้ยคุณยก
ใช่
ยะ
Yes, excuse me everybody. ถึงแม้ผมจะไม่ชอบเขาแต่ผมก็ไม่กล้ายกแบบว่าค้านสายตาความเป็นจริง คือพี่ตั๊กเขาร้องเพลงเขาธรรมชาติเขาเหมือนเหมือนเหมือนอึ่งยืนอึ่งยืน
อึ่งขึ้นมายืน
ใช่ดึง
เขารวมพลัง
มันเป็นทริคไว้ในการร้องเพลง
การใช้เสียงมันต้องมีการ square root square root ดูว่ามันมันมีไหม
ใช่ว่าขอโทษ
ตั้งแต่อยู่มาไม่เคยได้ยินอะไร
ใช้เสียง square root คือยังไงครับผม
หมายความว่าถอดรากถอดรากออกมาถอดรากออกมาเออ
จืดไหมคุณคิดว่าคุณเป็นใครคุณคิดว่า
ยังไม่หุบปากนะจะพูดนะ คนเราอะเอาแฟนมามันต้องมาโชว์
ไหน
ไม่ได้เอาแฟนไปอยู่ตามซอกตามหลืบทำไมกลัวแฟนคนเห็นใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องส่วนตัวล้วน
นี่เอาถึงตายนี่นี่เอาถึงตายเลยเหรอ
ๆเอาตายเลย
โทษประหารเลยนะเนี่ย
เอาง่ายๆว่าเป็นการตัดสินที่ให้คะแนนโดยที่เจ็บปวดมากครับ
ต้องให้จริง
ต้องให้
โอเค
โอเคครับผู้ชนะของเรารู้แล้วนะฮะก็คือพี่ตั๊กนะครับสมจิตขอบคุณครับไปล้างตัวครับ
สมจิตเชิญชนะโน้น
สนุกสนานครับตั้งแต่เปิดตัวศิลปินแต่ละคนมาว่าเป็นเสียงใครอะไรยังไงถ้าเชียร์ตอนนี้ก็น่าจะเป็นแชมป์เก่านะพี่ตั๊กเนี่ยจริงๆแล้วเสียงแกมีเอกลักษณ์เป็นเสียงของเขาเองต้นหอมเนี่ยเสียงบางทีมันคล้ายๆของกำมะลาจริงๆเพราะฉะนั้นพี่ตั๊กก็อาจจะเข้าไปชิงและสุดท้ายต้นหอมอาจจะเป็นแชมป์นะครับ
คุณตั๊กครับ
เอาละเอา
คุณมีสิทธิ์เลือกใครก็ได้ในสี่คนที่เหลืออยู่
เออขอเปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนได้ไหมคะ
ได้
ได้ค่ะได้ค่ะได้
เพราะหนูมีการวางหมากไว้แล้วค่ะหนูจะต้องค่อยๆปราบตัวอ่อนๆไปก่อน
เฮ้ยอย่าออกอาการดิ
เอาใครเอาใคร
เอาเลือก
เลยเลือกเลย
เอาทาทาก่อนแล้วกัน
พบกับอภิตาทาทายง ทำไมต้องสลดนะ
ดูดูหน้าดิดูหน้าดิ
เออเอาจริง ๆ นะ มาแต่เช้านี่การทำไมแต่ละคนดูตั้งใจขนาดนี้ดูจริงจังมากเลยอ่ะคือแข่งชนะนี่คือได้โล่ได้เหรียญอะไรล่ะคะทุกคนจริงจังมากๆเลยค่ะเราก็เลยรู้สึกเริ่มจะหวั่นๆแล้วแต่แต่ไม่เป็นไรเรายังมีก๊อกสองอ่าเรามีแผนสำรองที่มีแผนสำรองอยากให้ติดตาม
ถ้าสมมุติว่าคุณชนะ
ค่ะ
ลายต่อไปคุณจะเลือกใคร
พูดอะไรนะ
สมมุติว่าสมมุติว่าสมมุติว่า
สมมติสมมติ
คาดการณ์ไว้ก่อนคาดการณ์ไว้ก่อนถ้าคุณคิดว่าคุณชนะคุณจะโอเค
ใครเลือกใคร
พี่เบนละกัน
เบน
เบน
พี่เบนละกัน
คุณคือเป้าหมาย
เธอทำไมคนรักฉันเยอะจังเลย
ก็เลือกเบนดีกว่า
ถ้าสมมติว่าต่อจาก
ตั๊กชนะคราวนี้
ใคร
เอาก๊อตเลยค่ะ
อันนี้เล่นเป็น
มือปราบนักข่าว
มือปราบนัก
มือปราบนักข่าว
มือปราบนักข่าว
แต่คุณข้ามอุณหภูมิของผมไปให้ได้ก่อนจะร้องเพลงอะไรของ
เพลงแมลงค่ะแมลง
แมลง
แมลงของทาทา
โอเคจะร้องเพลงนี้
เออปุ้มนี่ก็ประมาทไม่ได้นะ ปุ้มนี่คือถึงแม้ว่าเสียงเนี่ยเราไม่รู้เราเขาเก็บเสียงเอาไว้ แต่เจ้าแม่ฝนฟ้าอากาศ เจ้าแม่ลอกเลียนท่า เจ้าแม่ในการแต่งตัววันนี้ปุ้มก็มาเต็มมิฉะนั้นพลาดไม่ได้เหมือนกันว่าเปรมสุดาจะงัดไม้เด็ดอะไรมาสู้
นี่เหรอทาทามีชุดนี้ด้วยเหรอ
ในมิวสิกวิดีโอเพลงแมลงโอ้ยเขามีหลากหลายแมลง มีแมลง
อันนี้ตัวอะไรนี่ตัวอะไร
อันนี้
แมลงสาบ
ไม่ใช่เลยผีเสื้อกลางคืนโอเคอ่ะผีเสื้อกลางคืนมันเป็นปีปีกอย่างนี้ชุดที่ได้เนี่ยเป็นผีเสื้อเปรูพอของส่งมาปุ๊บเปิดมาบอกแมลงสาบแมลงสาบ
ใช่มันเหมือนแมลงสาบ
ทำไมไม่เอาเวลาไปซ้อมเพลง
เอางี้ปุ้มเทียบเทียบคีย์กับกองก่อนเทียบคีย์กับกองก่อนที่พี่สอน
อย่าให้ให้เหลือไว้คนเดียวพอไอ้เทียบเทียบคีย์กับกอง
เทียบคีย์กับกอง
ก็สำหรับอนุวัฒน์กับปุ้มเปรมสุดาเหมือนนักร้องด้อยโอกาสนะคะที่อยากจะเป็นนักร้องแต่ว่าต้นทุนมาน้อยมากเอาเป็นว่าหอมเป็นกำลังใจให้แต่ไม่ได้ให้กำลังใจหนุ่มกับปุ้มนะคะคือให้กำลังใจนักดนตรีอะค่ะเล่นให้เข้ากับเขาเดี๋ยวถ้ายังไงรอบหน้าจะซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ขับนะคะ ขับตามหาคีย์อะค่ะพี่
มีกำลังใจจากต้นฉบับ
ธรรมดาคนอื่นนี่คนอื่นนี่เราไปถ่ายนะทีมงานเราไปถ่ายไม่ต้องเลยท้าท้าถ่ายเอง
ใช่
พี่ปุ้มจะเป็นเงาเสียงน้องในเพลงแมลง
ใช่ค่ะ
น้องจะไม่บอกอะไรมากเพลงนี้มันต้องเป็นตัวของตัวเองอย่างเดียวเลยค่ะ
ตัวของตัวเองเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะอย่างตอนใดที่สิบเนี่ยค่ะเราต้องเราต้องแบบแรปแรปใช่ไหม
แรปแรปแรป
ใดที่สิบเออใดที่สิบเออใดที่สิบคือดุ้งดีอย่างเงี้ย
ดุ้งดี
แล้วเราแบบดุ้งดุ้งดี
เออต้องแบบขึ้นขึ้นแบบนี้
เออเออมันต้องโจ๊ะโจ๊ะอะพี่
โจ๊ะโจ๊ะใช่ไหมคะ
โจ๊ะโจ๊ะสู้ๆค่ะดู
ได้เจอตัวจริงอ่ะสบายอยู่แล้วบอกเลยคนอื่นนะคะหลบไปนี่
ระวังนะคะระวัง
เต็มให้เองกับมือค่ะ
พี่ทาทามายืนอยู่ด้วยครับพี่ทาทา
ฝั่งไหนคะ
ที่เหมือนทาทากว่ามาสู้เต็มที่สู้เต็มที่มาสู้เต็มที่สู้เต็มที่
ปุ้มครับจ้า
ใจเย็นช่วยหน่อย
บ้าแมลงภู่แมลงภู่น้องๆแต่งเป็นแมลงภู่ไงสีขาวเฮ้ยปุ้ม
ค่ะป้า
เจ๊เจ๊เจ๊
เจ๊เจ๊
ปุ้มเก่งเขาไม่ใช่นักร้องอาชีพผมว่าเขาทำในขนาดนี้พี่ถือว่าโอเค
จริงเหรอ
เฮ้ยจริงจริงจริง
เนี่ยเห็นไหม
ไม่รู้ไง
ไม่เสียแรงที่พี่ได้สอนหนูได้สอนเคล็ดวิชาต่างๆ
ไม่
เข้าตู้ มาคุณตั๊กอีกรอบนึงคุณ
มาดูกันมาเอาละ
จะเหลือไหม
เฮ้ยแต่เขาทำได้โอเคแล้วล่ะพี่ว่า
ตอนนี้สื่อมวลชนไม่เสียหน้าแล้วเพราะมีปุ้ม จริง
โอเค เอ หรือ บี ครับ เอ
คุณปุ้มแพ้พี่ตั๊กไม่ต้องเศร้าเลยวันนี้สมศักดิ์ศรีทำได้ดีจริงๆจริงๆแต่ว่าที่ต้องให้พี่ตั๊กชนะเนี่ยก็เพราะว่าพี่ตั๊กแม่ก็คือแม่
ปุ้มถ้าสู้กับตัวเองมาตรฐานตัวเองนะปุ้มชนะ
ชนะ
ชนะเลยนะไม่เสียชื่อเป็นผู้ประกาศ
ไม่ได้ชอบ
เอามีใครทำเสียชื่อไว้เหรอพี่
อย่าไปพูดถึงเขาเขาเขาขอโอกาสแล้วก็ต้องให้เขานี่ครั้งแรกของปุ้มถือว่ายอดเยี่ยมมาก
ยอดเยี่ยมเลยพี่
แต่ว่ายังดีไม่พอสำหรับมืออาชีพอย่างพี่ตั๊ก
ตั๊กเขามืออาชีพแล้วโอเคแล้วตอนนี้ครับ
พี่ปุ้มทำดีวันนี้ทำดีครึ่งแรกดีพอครึ่งหลังที่จำไม่ได้เหมือนสภาพอากาศเปลี่ยนกันทันหัน ลมแปรปรวนอ้าวฝนมาซะอย่างนั้นหาไม่เจอแต่ว่าวันนี้เหมือนเหมือนพี่ปุ้มแบบคิดว่าเฮ้ยเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วพี่ปุ้มจัดเต็มเลยเต้นทุกอย่างคือแบบมาสนุกสนานเฮฮาน่ารักแต่ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าพี่ตั๊กทำได้ดีมาก
ต้องบอกว่าพี่เป็นแมลงที่ให้ความสุขคนมากเลยอ่ะ
สนุกสนุก
คือมันจะมีคนสวยสักกี่คนที่ยอมแต่งเป็นแมลงสาบแบบนี้ ออกทีวี
ถ้ามาอย่างนี้แพ้ไม่ว่าแพ้ไม่ว่าถ้าชมอย่างนี้
ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่แต่งเป็นเห็บหมาแต่งเป็นเห็บหมาให้เลย
แต่เราเราต้องยอมแพ้เนาะเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาทำการบ้านเป็นประจำอยู่แล้ว
คุณก้องห้วยไร่สองครั้งซ้อนยกให้ตั๊กสิริพรอยู่ยอดนี่ดู
ก็เวลาที่เราแข่งกีฬาถ้าเกิดว่าเขาตกรอบแรกมันก็ก็เสียใจแต่ไม่เสียใจมากถ้าลองว่าผมยกให้เขาเข้ารอบเข้ารอบไปเรื่อยๆแล้วก็ไปแพ้รัดชิงล่ะ
วางแผน
โอเคนะขอบคุณครับ
โอเคครับ
คุณปุ้มเก่ง
คุณปุ้มจะได้
ผมชอบเก่ง
อ้าวคุณปุ้มเชิญไปล้างตัวทำได้ดีกว่ามาตรฐานเชิญ
เรามือใหม่เรามาครั้งแรกนะคะก็มาแข่งกับพี่ตั๊กก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าครั้งหน้านะคะถ้าเกิดว่าแข่งกับพี่หนุ่มอ่ะก็รับรองว่าคนที่โดนแป้งไม่น่าใช่ปุ้มแน่นอน
คุณตั๊กได้ปราบไปสองคน ตอนนี้คุณเป็นตัวยืนของรายการเพราะว่าวันนี้เวลาหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่ถือว่าเขาเป็นแชมป์ของวันนี้ก่อนเขามีรางวัลพิเศษเตาแก๊สลัคกี้เพล